สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตาม แนวทางตัวเลขความฝันกับคุณพ่ออุดมค่ะ คุณพ่ออุดมนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม เลขเข้ามาหลายงวดแล้วค่ะ ค่ะ แต่สาวหนิงก็บ่ได้ไปตามเพิ่นเนาะค่ะ ได้ยินจากปากเพิ่นล่ะก็ปากเพื่อนบ้านเนาะค่ะเว้าสู่ฟังว่าคุณพ่อเป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะ ค่ะ และรอบนี้สาวหนิงก็ถือว่าเป็นโชคดีเนาะค่ะ ไปติดตามคุณพ่อเป็นคลิปแรกค่ะ คุณพ่อนี่เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ ว่าเพิ่นฝันคืนล่าสุดเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้นั่งเรือเนาะค่ะ ไปในเขื่อนแม่น้ำเขื่อนเพิ่นว่าเขื่อนสิรินธรค่ะ แต่ว่าคุณพ่อนี่เพิ่นไปกับผู้ชายแต่ผู้ชายคนนั้นเพิ่นว่าบ่แม่นคนค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเป็นผีเพิ่นว่าค่ะนั่งเรือไปนำกันผู้ชายคนนั้นเป็นคนพายเรือให้ค่ะล่องแม่น้ำเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ แล้วคุณพ่อเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมค่ะ และตัวเลขที่คุณพ่อได้มาฝากก็มีสามตัวกับสองตัวค่ะ และตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะ สาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของพ่ออุดมเนาะค่ะพร้อมๆกันกับสาวนิ้งค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังความฝันของพ่ออุดมสาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวนิ้งพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของพ่ออุดม พร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะ ไปค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่ออุดมสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับคุณพ่ออุดมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่ออุดมค่ะ
คุณพ่ออุดมฝันแม่นครับอันฝันแนวใดครับงวดนี้เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
เมื่อคืนผมก็ฝันมาได้นั่งเรือ
อืม
สองคน แล้วก็พายผู้เดียวคือผมบ่ได้พายเพราะนั่งอยู่ซื่อทั้งหัวเรือกับมีผู้อยู่ท้ายพายผู้เดียวอืมครับผมกับฝันจังซั่นน่ะเมื่อคืนนี้
นั่ง ครับผม นั่งเรือสองคน
ครับ
นั่งเรือไปไสครับเนี่ย
นั่งเรือผมว่าจักอยู่ในน้ำเขื่อนนี่นะครับ
น้ำเขื่อน
น้ำเขื่อนเฮานี่นะเขื่อนสิรินธร
ครับผม
ครับ
จักไปหาปลาหรือหาหยังกับบ่ฮู้
จักไปยังขี่เขาว่าป้าจะพาไปขี่เรือเล่นว่าซั่นผู้ผู้พายผมก็
ครับผม ครับ
เลยนั่งเนาะเขาไปนั่งตั้งหัวพ่อบ่ต้องพายหรอกผมสิพายเองว่าซั่น
ครับผม
คืนนี้ผมก็สิว่าสิซื้อเลขห้าสองสองห้าในมื้อแลงคิดว่า
ครับ
คือคือจังว่าหาสองสองหาล่ะครับ
<laughs> ครับมัน
เพราะว่าเรือมันเป็นเลขห้าเนาะ
เรื่องเรื่องมันก็ผมคิดว่าเป็นหา
อืม ครับ
เรือน้ำหา
เรื่องหาเพราะว่าไอ้ภาษาไอ้อีสานเขาว่าเหือนะ
เหือโอ้เหือเป็นหา
ครับเหือครับ
เรือหา
เออเหือหาคนก็สองคนนั่งเรือสองคนครับครับผมผมก็ว่าหาสองล่ะ
ครับครับ คนกับสองคนอยู่แล้ว
ครับสองคนน่ะผมเพียงแต่ว่าผมบ่ได้พายนำเขา
ครับ ครับ
เขาพายคนเดียวผมนั่งอยู่หัวเรือ
แล้วแล้ว
ครับ
ครับ
ฮู้จักบ่คะกับคนที่พาไป
ผมก็บ่จักคือกัน
คิดว่าเป็นผีหรือเป็นคนคะ
ผมก็มันถ้าฝันจังซั่นมันก็คือว่าผีนั่นนะครับ
ค่ะ
ไปกับผีนั่นล่ะโลด
ครับไปกับผี
เขานอนหลับก็คือมันนอนหลับก็คือว่า เฮานี่ตายว่าซะ
ครับ
เออแต่ว่าคนมันไหลๆตายอิหยังนี่นะ
ค่ะ
จิตออกไปแล้วเนาะครับ
ค่ะ
ครับครับครับ
โอ้แม่นแม่นแม่น นอนหลับนี่ก็ซ้ำตายได้เนาะครับ
ซ้ำตายครับบ่ฮู้สึกอิหยัง
ครับผม
แต่ว่าคนมันไหลหัวใจล้มเหลวหรือว่าไหลตายนะ
ค่ะ
แม่นครับ
ครับนี่ล่ะแต่ว่าผมก็ความฝันผมก็มีแค่นั้น
สั้นๆซ้ำนี่
ครับสั้นๆซ้ำนี่
คันถามมันมักสามตัวล่ะให้เอาจังไดใส่ครับ
ผมคือว่าหนึ่งห้าสองเรียกเลี่ยงครับ
หนึ่งห้าสอง
ครับหนึ่งห้าสองเพราะว่าก็สิว่าหนึ่งห้าสองนี่ ผมบ่ได้พ่ายนะเขาพ่าย
ครับน้ำก็หนึ่ง
ผม ครับน้ำตัวหนึ่งน้ำน้ำน้ำหยังเป็นหนึ่ง
ครับผม
ครับ
หนึ่งห้าสอง
ครับหนึ่งห้าสอง
ถ้าสองตัวล่ะคะ
ครับ
ครับ
สองตัวห้าสองครับ
ครับห้าสอง
เนาะสองตัวห้าสองตัดเลนเอาเนาะ
ครับ
ครับผมนี่ละ
เพราะว่ามันก็ถือจังหวะพอดีลูกสาวผมแก่ผมฟังเมื่อคืนว่าพ่อจะซื้อเรียกเด้อ เพราะว่าไอ้แม่ผมเนี่ยก็เสียชีวิตนะ
ครับ
มาหาลูกสาวผมว่ามาขอกูขอน้ำมึงนะกูมีน้ำกินว่าซั่น
ครับ
แม่ผมเพิ่นเสียชีวิตแล้วนะ
ครับ
เออขอน้ำลูกสาวผมซื้อในบ้านเลขที่เล่าห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองว่าซั่นนะ
ครับโอ
ผมก็เล้ย <laughs> คืนวางซั่นเพราะว่ามื้อแรงเลขเล่าพอดีมื้อแรง
ตรง อืมครับผม
วันวันอังคาร
ลองใส่ทั้งลาวทั้งไทยแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับครับใส่เบิ่ง
ครับผมสิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
ครับผม
ขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณพ่ออุดม
ครับครับผม
มีหยังอีกอยู่บ่ครับ
ก็ ก็จะบ่มีหยังหรอกได้แค่คำฝันแค่นี้นะ
มี ครับอุ้ยขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อที่ให้แนวทาง
ฝันกะตอนตอนจะแกล้งสำนักเพราะว่าคือโบราณเพิ่นว่าถ้าฝันดึกๆนี่มันเป็นฝันดีนะเป็นเป็นสิริมงคล
ครับ
ครับเพิ่นว่าโบราณว่า
อายุของคุณพ่อจักปีล่ะครับตอนนี้
ห้วยเจ็ดสิบนะ
เจ็ดสิบปี
ครับ
ครับเจ็ดสิบไว้นำในประธานมี
เจ็ดสิบปีเต็ม
เอฟ ซี เพิ่นมักเนาะครับเขียนจดๆไว้ให้แคปหน้าจอนำครับ
ครับครับ ครับ
เจ็ดสิบปี
สองสี่เก้าเกตเกิด
ครับผมสองสี่เก้าเจ็ดครับ
เลขออกบังหันเก้าเกตเกิดพศผมเกิดเพราะ
ครับผมเกิดพศ
ผมบ่ซื้อวันอันนะ
ครับผม
เก้าหนึ่งกับเกตเก้าเก้าเกตมันอ่านผมเลยบ่ซื้อก็
ครับ
ก็ฮู้อยู่ว่ามันอันนี่บ่จะซื้อฐานบ่ถือมามันก็สิซ้ำใจ
ครับ <laughs> มีมือใหม่อีก
ครับครับครับ
ครับผมครับผมอุ้ยขอบคุณในไลฟ์ครับคุณพ่อขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่ออุดมค่ะพ่ออุดมนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะว่าเพิ่นได้นั่งเรือเนาะค่ะนั่งเรือไปกับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อหลายๆครับ
ผีเนาะค่ะนั่งเรือไปกับผีผีผู้ชายค่ะค่ะและตัวเลขที่คุณพ่อเพิ่นได้มาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเลขสามตัวเนาะค่ะกับสองตัวค่ะเลขสามตัวก็สิมีหนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสองเป็นเลขที่คุณพ่อเพิ่นตีจากฝันเนาะค่ะค่ะส่วนหาสองหาสองนี่เลขสองตัวเพิ่นก็ตีจากฝันคือกันแต่เพิ่นมักแห้งเพิ่นว่าค่ะหนึ่งหาสองกับหาสองนี่คุณพ่อเพิ่นมักเนาะค่ะเลขตัดเลนค่ะหนึ่งหาหนึ่งหาหาหนึ่งหาหนึ่งเป็นเลขตัดเลนเนาะค่ะอายุของคุณพ่อเนาะค่ะเจ็ดสิบปีค่ะเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์พ่อสอเกิดของคุณพ่อค่ะสองสี่เก้าเจ็ด สองสี่เก้าเจ็ดก็คือเก้าเจ็ดนี่ก็ออกไปแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า กะบ่แน่อาจจะมาอายุของคุณพ่อก็ได้เนาะค่ะงวดนี้ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่ออุดมเนาะค่ะที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่ออุดมเบิดสุขุสุคนเนาะค่ะในงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ค่ะค่ะอย่าลืมเด้อค่ะว่าหนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันค่ะหนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันอาจจะกลับหัวกลับหางก็ได้เนาะค่ะเก้ากับหกก็เป็นตัวเดียวกันค่ะอาจจะกลับหัวใดค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเป็นแนวทางที่นำเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังค่ะให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่เบิดสุขุสุคนค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ